สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชมดอกฝ้ายค่ะพี่น้อง ดอกฝ้ายดอกฝ้ายอยู่ไหนล่ะ ดอกฝ้าย ดอกฝ้ายค่อยอยู่ไหนล่ะ อันนี้ <laughs> ลมมันพัดพี่น้องเลยไม่เห็นดอกฝ้าย ดอกฝ้ายกำลังงามกำลังสวย ไอ้ที่เป็นลูกแล้วก็มีนะเนี่ยไอ้ที่เป็นลูกกำลังเริ่มเป็นลูกแล้วก็มีเนี่ย เนี่ย อันนี้ที่บานแล้วก็มีดอกฝ้ายบานแล้วก็มีนะคะเนี่ยเนี่ยเป็นลูกบานแล้วก็มีเนี่ย ดอกฝ้ายบาน นี่คือดอกฝ้ายบาน พามาชมดอกฝ้ายต้นฝ้ายค่ะ หน้าหนาวก็ดอกฝ้ายบานเนี่ยกำลังอันนี้ตุ่มอยู่ดอกฝ้ายตุ่มๆอยู่นะคะ เอ้ยลมก็แรงพี่น้อง ลมพัดแรงมากเลยโอ้ยดอกฝ้ายบานกำลังงามเลยพี่น้อง ไอ้บานก็บานไอ้ตุ่มก็ตุ่มไอ้ที่เป็นลูกอยู่ก็เป็นลูก เนี่ยไอ้นี่เป็นลูกอยู่ลูกอยู่ลูกกำลัง เนี่ย อันนี้ก็ดอกบาดอกตุ่ม อันนี้ก็ อันนี้ก็เรียกดอกบานใช่ไหม เอ๊ะทำไมมันเป็นสีชมพูแล้วมันก็มาจะเป็นสีเหลืองเนาะ เนี่ย จะมีสีเหลืองเนาะ อ่ะตอนมันตุ่มมันเป็นสีชมพูใช่ไหม โอ้ยอะไรมาเกาะติดค่อยเนี่ย เนี่ยมันเป็นสีชมพูเนาะ อันนี้คือเป็นสีเหลืองค่ะ นี่คือเป็นดอกสีเหลือง ดอกฝ้ายค่ะดอกฝ้ายพาชมดอกฝ้ายมีต้นฝ้ายอยู่ต้นหนึ่งอยู่ข้างบ้าน ดอกฝ้ายบาน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีทั้งตุ่มมีทั้งบานมีทั้งกำลังจะเกิด เนี่ยที่บานแล้วก็จะเป็นดอกฝ้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นฝ้ายเป็นนุ่นออกมาเป็นฝ้ายเลยเนี่ยสวยขาวปุยฝ้าย เฮ้ยลมแรงมากพี่น้อง วันนี้ลมแรงมากเลยดอกฝ้ายบาน นี่ก็เป็นลูกเห็นไหม เป็นลูกออกมาแล้วก็จะบาน ลูกโตด้วยนะ ลูกกำลังโต นี่ก็กำลังโต ลูกฝ้ายอันนี้เขาเรียกว่าลูกฝ้าย ชอบเอาลูกเล็กๆมันอ่อนๆไปกินนะมันก็จะออกหวานๆโอ้ยไอ้นี่ติดค่อย เนี่ยดอกสีชมพู มีดอกสีเหลืองด้วยนะเดี๋ยวเจ๊ตุ่มให้ดูดอกสีเหลือง ลมพัดแรงมากวันนี้ลมแรง นี่ลมแรงมากพี่น้องแดดก็ร้อน เดี๋ยวดูลูกฝ้าย นี่ลูกฝ้ายครับพี่น้อง เนี่ย ลูกฝ้าย ดอกฝ้ายสีชมพูงามงามเนาะดอกฝ้าย แต่สีเหลืองนี่มาไงเนาะดอกฝ้ายสีเหลืองเนี่ยคงจะเป็นดอกเริ่มแก่แล้วมั้งเนาะ อ่าสีชมพูจะเป็นดอกอ่อนใช่ไหม สีเหลืองจะเป็นดอกแก่หรือเปล่าเจ๊ตุ่มก็ไม่รู้นะเนี่ยสีเหลือง เนี่ยสีชมพู สีชมพูก็งามงาม ลมก็พัดแรงแรงพี่น้อง นี่ก็เป็นลูกแล้ว นี่ก็เป็นลูกแล้วนะ ลมพัดตึ้งตึ้งเลยพี่น้อง อันนี้ก็ดอกฝ้าย เจ๊ตุ่มเคยไปเก็บนะสมัยเด็กๆเขาปลูกฝ้ายแล้วก็เราเราไปรับจ้างเก็บ ตอนอยู่ที่อยู่เพชรบูรณ์ ดอกฝ้ายนี่เขาเรียกดอกฝ้ายบานเนาะ งานเมืองเลยดอกฝ้ายบานก็คงจะประมาณนี้แล้วมั้งเนาะ นี่คือดอกฝ้ายบาน อันนี้มันยังเป็นลูกมันยังไม่บาน เนี่ย มันเป็นลูกอยู่นะคะยังไม่บาน ยังเป็นลูกอยู่ ชมต้นฝ้ายพอชมดอกฝ้ายโอ้ไอ้ที่บานก็บานแล้วก็มีนะพี่น้องบานเยอะมันมีหลายรุ่นเนาะ ที่บานก็บาน ที่เป็นลูกอยู่ก็เป็นลูกอยู่ เนี่ย ขาวสวยงามนะที่มันบานแล้ว เป็นปุยนุ่นเลย นุ่มนิ่มมาก ดอกฝ้ายบาน ดูมันบานเต็มต้นเลย เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยบานเต็มเลยพี่น้อง นี่คือดอกเขา ดอกฝ้ายโอ้ยลมก็พัดแรงจัง ลมแรงนะพี่น้อง นี่ก็ลูกคือลูกฝ้าย คือลูกฝ้าย เมื่อลูกเขาแก่ตัวมาแล้วเขาก็จะบานเป็นแบบนี้ เนี่ย ลูกของฝ้ายบานแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ สวยมากสีขาว ปุยนุ่นเลยขาวเหมือนปุยนุ่นเลย เนี่ยดูดูเขาหล่นสิพี่น้อง เนี่ย นุ่มนิ่มมากเลยนะ เนี่ย มันจะมีเม็ดอยู่ข้างในนี่นะ เม็ดฝ้าย นุ่มนิ่มมาก ปุยฝ้าย นี่ก็เรียกดอกฝ้ายบานก็จะประมาณนี้เนาะ งานดอกฝ้ายบานที่เมืองเลย ตามรู้รู้จักต้นฝ้ายเจ๊ตุ่มมีอยู่ต้นหนึ่งอยู่ข้างบ้าน ดูดอกเขา แต่ดอกสีเหลืองนี่มันเป็นไงมันสองสายพันธุ์หรือเปล่าหรือสายพันธุ์เดียวเราก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้มันบานเต็มเลย เนี่ยถ้ามันบาน ดอกฝ้ายบานมันก็จะบานอย่างนี้นะเราเราก็จะไปเก็บเมื่อก่อนนะ ตอนเป็นเด็กก็เก็บไปขาย รับจ้างเก็บฝ้ายเก็บนุ่น ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ ก็ทุกคนมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ สดชื่นแจ่มใสร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ ดอกฝ้ายบาน เนี่ยอันนี้กำลังบานพี่น้อง เขากำลังจะบาน อันนี้จะบานเต็มที่ อันนี้ก็ กำลังจะบาน นี่กำลังเป็นลูก เนี่ย กำลังเป็นลูกโอ้พันธุ์สีเหลืองมันมันมีต่างกันหรือเปล่าเนี่ยดอกสีเหลืองก็มีนะ เนี่ย ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ นี่ก็จะเป็นดอกสีชมพู ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอให้มีความสุขสดชื่นสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ